สวัสดีครับผม Materia นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Terraria Series Summon เป็น part ที่ 26 ครับ ก็เช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปลุยกัน เดี๋ยววันนี้เรามาชมภาพ fan art กันก่อนครับ ภาพแรกวันนี้มาจากน้องประสิทธิ์ Demon Knight นะครับ มาเป็นแนวการ์ตูนเห็นกี่ครั้งก็ชอบนะครับ แนวนี้ถูกใจมากเลย ภาพที่2นะครับ มาจากน้องเบส เป็นเซตคนป่านะครับ แล้วก็ UFO มาเป็นขบวนเลยนะครับ UFO มาเป็นกองทัพขนาดนี้นี่ยึดโลกได้เลยดีกว่า ภาพที่3นะครับมาจากน้องกัน ก็เป็นภาพที่เราหวดหน้าเจ้า Boss แพนเทล่านะครับ ภาพที่4ครับจากน้องพัชรพลนะครับเป็นแนว character มีตัวอะไรเกาะไหลมาด้วยนะครับ โอเค ภาพที่ 5 มาจากน้องซีลอตครับ แน่นอนครับโรบินชัดๆ สภาพนี้โรบินชัดๆ ภาพที่6นะครับวันนี้มาจากน้องพลู วาดมาเป็นเซต Stardust นะครับ สีสันนี่แบบ แจ่มจริงอะไรจริงสำหรับเพื่อนๆที่สนใจภาพ fan art นะครับ ไม่ว่าจะอยากดูภาพเต็มๆ หรือว่าสนใจจะส่งภาพนะครับ เชิญได้ที่แฟนเพจเลยสำหรับลิงก์นะครับก็อยู่ที่ใต้ description ด้านล่างนะครับ พร้อมแล้วครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหวด Boss ตัวสุดท้ายที่เป็น Boss เสากันดีกว่านะครับ Boss ตัวสุดท้ายที่เราเหลือไว้เนี่ยเป็น Boss เดี๋ยวติดติดติดโอเค เป็น Boss โซล่าพิล่านะครับ ก็คือเจ้าตัวเสาโซล่านั่นเอง โอเค เราจะใช้ summon เป็นอะไรดีนะครับ ก็เป็นมังกรละกัน น่าจะ work ครับ เรียกไปเยอะๆ ยาวๆ เพื่อนยาวๆ ยาวๆ โอเค เรามาเปลี่ยนเครื่องประดับกันนิดนึงดีกว่านะครับ เครื่องประดับเจ้าตัวนี้ที่เพิ่ม damage summon 15% เนี่ย เอาออกละกันนะครับ เราจะใส่เจ้า item ตัวนี้เข้าไปแทน เพิ่มเยอะมากเลยนะครับ ทำให้เราอยู่ในน้ำได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน นี่นะครับ ตอนนี้เรากระโดดขึ้นก็ได้แค่นี้ แต่ถ้าเราใส่ item นี้เข้าไปนะครับ คราวนี้ครับ เวลาเราอยู่ใต้น้ำเนี่ย เราจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดอีกแบบนึงแบบนี้นะครับ ทำให้เราเคลื่อนไหวในน้ำพิ้วได้ครับ แต่ถ้าเราขี่เจ้าตัวนี้อยู่เนี่ย แล้วเราอยู่ในน้ำจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดนะครับ เราจะเคลื่อนไหวได้เร็วมากเลย แล้วก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเราจะกระโดดได้ครับ เราจะกระโดดบนน้ำได้เลย ก็ถือว่าพิ้วนะครับ ถือว่าพิ้วขึ้นเยอะเลย โอเค แล้วก็ปีกเหรอ ปีกไม่จำเป็นนะครับ เอาเป็นอย่างอื่นดีกว่า เอาเป็นเจ้าตัวนี้ละกัน จะทำให้เกิดสปอร์รอบๆตัวเราช่วยทำ damage นะครับ ถ้าจะดี เจ้าเสา pillar นี่ค่อนข้างเป็นปัญหานะครับ เนื่องจากที่พื้นเนี่ยจะมีเจ้าตัว monster ที่ขี่สัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เข้ามาโจมตีเราเร็วมากเลย แล้วก็ยิงไฟได้ด้วย แต่ไม่ทะลุบล็อกครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวที่ทะลุบล็อก ซึ่งตัวนี้แหละครับเป็นปัญหา นอกจากนั้นนะครับ ถ้าเราลอยอยู่กลางอากาศเนี่ยไม่ว่าจะอยู่บน UFO หรือว่าอะไรก็ตาม หรือว่ากระโดดนะครับ จะมีเจ้าตัวที่ยาวๆเข้ามาโจมตีเรา ซึ่งบอกเลยว่าเร็วมากหลบไม่ได้ครับ ถ้างั้นเดี๋ยว เราจะลากมาจัดการแถวๆนี้ละกันนะครับ ก็ฟังจากเสียงเนี่ย ก็โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไงนั่นไงนั่นไง แล้ว damage แต่ละตัวนี่ไม่ใช่เบาๆนะครับ เราจะเอายังไงดี เราจะใช้บล็อกกั้นเจ้าพวกนี้เหรอ ไม่จำเป็นนะ พวกนี้มาไม่ถึงเรานะครับ โดดไปนู่นแล้วโอเค ถ้างั้นเราก็ไม่ต้องกั้นก็ได้ครับ อ๋อ แต่ถ้ากั้นจะกั้นท่าโจมตีได้ใช่ไหม โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 ใจเย็นๆได้ไหมเนี่ยมาเยอะเหลือเกิน แต่ก็โอเค โอ้โห140 140หมุนหมุนหมุน โอเคครับ เราจะกั้นแล้วกันถ้างั้น กั้นกั้นกั้น เอาประมาณนี้แล้วกันครับ แค่ให้ยิง โอ้โห หน้าทั้งหน้าทั้งหลังทั้งหน้าทั้งหลัง เดี๋ยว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 บอลไฟ ลูกบอลไฟยังมาอีกเหรอเพื่อน กั้นไม่พอใช่ไหม สูงไม่พอใช่ไหม ก็พอนะ โอเค ประมาณนี้ละกัน เราจะลาก monster มาฆ่าแถวๆนี้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะฆ่าที่ไหนก็ตามเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการจัดการ monster พวกนี้ แล้วก็ถ้าเราทำได้เยอะพอเนี่ย ในจำนวนหนึ่งโล่บอสก็จะหายไปครับ แต่เราไม่อยากเข้าไปด้านในเพราะว่าเสี่ยงนะครับ regen เลือดติดตะเกียงนิดนึง ฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา ลากมอนมาฆ่าแล้วกัน ก่อนอื่นก็เดี๋ยวขอวาง Hydra แป๊บหนึ่งจะรีบไปไหนเดี๋ยวเพื่อน มากันเยอะเหลือเกิน มากันเยอะเหลือเกิน โอเค เข้าไปด้าน อย่าเพิ่งใจเย็นเพื่อน เข้าไปด้านในกันก่อนนะครับ อ๋อฮะ เลือดน้อยเหลือเกินอ่ะ รอ regen เลือดกันดีกว่า โอ้ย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  เอาไงดี เราจะเข้าไปด้านในดีไหม เข้าไปดูหน้าบอสสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ เข้าไป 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 warp เลย warp เลย แว้น แว้น นี่นะครับ โห โล่ยังเต็มอยู่เลยอ่ะ โอเค อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอ้ ตรงนี้มีบ้านพักตากอากาศด้วย เยี่ยมครับ ถ้าเราลอยอยู่นะครับ เจ้าตัวยาวๆก็จะโจมตีเรา แต่ถ้าเราไม่ลอยเนี่ย โอ้โห ดูด้านล่างสิครับ monster เยอะขนาดนี้ ใครจะหลบได้หมด โอ้ เดี๋ยว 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 warp หนี warp หนี warp หนีเพื่อน โอเคครับ สรุปว่าเราอยู่ด้านขวาดีกว่านะครับ อย่าเข้าไปด้านในเลย ลำบากแน่ๆ เดี๋ยว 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 นี่นะครับ แหม ถ้าเราลอยปุ๊บนี่แบบพุ่งตามเราเลยอ่ะ เดี๋ยว ใจเย็นๆสิเพื่อน ยิง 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 ยิงหน้ามัน ยิงหน้ามันเลย ยิงหน้ามันเลย โอเค เราก็จะทำไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าบอสจะโล่พังนะครับ โอเค เลือดน้อยเหลือเกิน ขอ regen เลือดก่อนละกัน โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เจ้าตัวทะลุนี่มันน่าปวดหัวมากเลยครับ ได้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  คือถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แค่ทะลุเนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าตอนนี้เราลอยปุ๊บเนี่ยไอตัวยาวๆนี่มาเลยครับ แล้วแรงมากอะแรงเกิน แรงเกินไปแล้วไฮด้าเพื่อน ไฮด้าตรงนี้ดีละ ฝน เข้าไปลากเพื่อน ลากไปเยอะ ลากไปเยอะ โอ้โห โอ้โห ทั้งซ้ายทั้งขวา แต่เลือดเราเต็มเลยนะครับ ด้วยพลังแห่งไอเทม Expert ของบอสโกเลม อันนี้เลยนะครับ regen เลือดแบบรัวๆเลย โอเค ลากมาอีก ลากมาอีก มาเยอะๆมาโอ้โห เยอะ เยอะจริง เยอะจริงจัง เยอะจริงจังมาก เยอะจริงจังมาก เดี๋ยว ยิง ยิง อัดหน้า อัดหน้า ยิงอัดหน้าเพื่อน อัดตัวนี้ อัดหน้า อัดหน้า ยิงสิเพื่อน ทำไมไม่ยิงล่ะ ทำไม monster ที่เราขี่มันอู้ล่ะ ยิงเพื่อน ยิง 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 ก็ดูจากวี่แววแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ย ก็คงจะไม่กี่นาทีโล่บอสก็คงจะพังแล้วครับ เพราะว่า monster เยอะมากเลย ถ้าถามว่า ตัวไหนปวดหัวที่สุดนะครับ ในการสู้กับบอสเสาเนี่ย ส่วนตัวผมว่าตัวโซล่านี่แหละครับ ถือว่าเป็นปัญหาค่อนข้างมากเลย เพราะว่ามีตัวปวดหัวครบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวยิงเวทไกล ตัวทะลุบล็อก แล้วก็ตัวที่ทำให้เราไม่สามารถลอยอยู่บนอากาศได้นะครับ โอเค พังหรือยังเนี่ย น่าจะยังนะครับ โอ้ ยัง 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 ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวค่อยมาใหม่เพื่อน ขอไปสู้ด้านนอกแล้วกัน แล้วก็หลังจากที่เจ้าตัวนี้ตายนะครับ MoonLord จะมา ถ้างั้นก็เดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยว buff ยา buff ยาก่อน ลืม buff ยานี่เอง โอเค buff เพิ่ม MoonLord จะมานะครับ พอ MoonLord มาปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราจะเตรียมตัวก็คือ เดี๋ยวเราจะใช้ UFO สู้ แล้วก็ summon มังกร ถ้าฆ่าบอสตัวนี้ได้เสร็จแล้วนะครับ เราจะรีบ rebuff ทั้งหมดทิ้ง คลิกขวา rebuff ทิ้งให้หมดเลยนะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะ warp กลับไปที่บ้าน หลังจากนั้นก็รอครับ จังหวะที่ MoonLord กำลังจะมา หน้าจอกระพริบกระพริบเนี่ย เราจะ buff ใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ได้ระยะเวลา buff ที่นานที่สุดนะครับ แล้วก็จะได้ไม่ต้องกังวลกับ buff ครับ โอเค ใกล้พังหรือยังเนี่ยเพื่อน ก็จะลองสู้กับ MoonLord ดูนะครับ ไหวหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำพื้นที่สู้ครับ แต่เรามีพยาบาลครับ ไม่มีปัญหา ถ้ามีปัญหาเราก็ warp กลับไปหาพยาบาลแล้วก็ฮิวนะครับ น่าจะสู้ได้ แต่ถ้าพลาดตายยังไงเนี่ยก็ไม่เป็นไร ถ้าพลาดตาย MoonLord จะหนีไปนะครับ แต่เราก็จะมีแร่ที่ได้จากบอสเสาต่างๆ เอามา craft เป็นที่เรียกบอส MoonLord ใหม่นะ โอ้ ไม่น่าจะเป็นปัญหาครับ ตัวนี้มันแรงจริงจัง ยิง ยิงสิเพื่อน โอเค จะมืดหรือยังเนี่ย ใกล้มืดแล้วนะครับ เราจะสู้กันอีกนานแค่ไหนขอเข้าไปดูก่อนว่าโล่พังหรือยังนะครับ โล่เพื่อนโล่โอ้โหเยอะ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  warp ได้ไหม warp ก่อนยังใกล้พังแล้วครับใกล้พังแล้วเดี๋ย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 วใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวร้อยพังก่อนดีกว่านะครับ save หน่อย save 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 เลือดเลือด save เลือดเลือด save เลือดแป๊บ อ่ะ ก็สบายสบายครับยิงกันไปเรื่อยๆ อ่าฮะ มี item อะไรที่ เราต้องจัดการเป็นพิเศษเนี่ย Hydra เพื่อน Hydra แล้วก็เมฆ ไปลากมาอีกครับไปลากมาอีก มาเยอะๆมาเยอะๆโอเคอย่างนั้นแหละอย่างนี้แหละกำลังดีกำลังดีอย่าเยอะกว่านี้เดี๋ยวเอาไม่อยู่เดี๋ยวเอาไม่อยู่โอเค ถ้ามาประมาณนี้ก็พอได้ครับแต่ถ้าไปอยู่กลางดงนี่ไม่ work ครับยังไงก็ไม่ work จะโดนเยอะเกินไปไม่น่ารอดนะครับอ๋อเดี๋ยวเจ้าตัวนี้ยิงรัวๆแบบนี้นะครับในความสูงระดับนี้เนี่ย มีโอกาสที่ อาจจะเป็นเจ้าตัวพวกนี้หรือไม่ก็โล่อาจจะพังแล้วก็ได้เนาะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูโล่กันนิดนึงนะครับว่าโล่พังหรือยัง ถ้าโล่พังแล้วเนี่ยเราจะได้จัดการบอสกันนะครับโอเควัดใจเพื่อนวัดใจรีบรีบไปรีบไป เข้าไปดูเพื่อน โอเคเรามีที่ warp นะครับช่วยได้เยอะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวยิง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 โอ้โหไม่ดีไม่ดีใช้เวลานานไม่ดีนะครับ เนี่ยเหมือนจะยิงบอสเสานั่นไงยิงบอสเสาอยู่จริงๆด้วยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยว Hydra โอเค Hydra ไปเมฆฝนเมฆฝน โอเคเมฆฝน โอเคครับ ก็เรื่อยๆแล้วทั้งนั้น โอ้ warp พังหรือยังพังหรือยังพังหรือยังเร็วเพื่อนเร็ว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 ไม่อยากอยู่นานโอเคครับเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บให้หมด โอเคครับโอ้ยกระตุกกระตุกเราได้ fragment มาทั้งหมด 39 อันครับก็ค่อนข้างน้อยนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเรา เดี๋ยวอย่าเพิ่งแป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึง save ที่นี่ก่อนนะครับแล้วเรา rebuff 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 ก่อนเอา buff ออกให้หมดนะครับเอา buff ออกให้หมด โอเคคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ warp กลับไปที่บ้านแล้วก็ buff ใหม่กันนะครับโอเคไป ทั้งนั้นเรารีบกันก่อนดีกว่านะครับเราจะเปลี่ยนเครื่องประดับก่อนเนาะเดี๋ยว MoonLord จะมาแล้วเร็วเร็วอย่าเพิ่งตกลงไปจะตกลงมาทำไมเนี่ย เปลี่ยน item เป็น เดี๋ยวปีกขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ปีกแป๊บโอเคเราจะเอาอันนี้แทนนะครับแล้วก็เอา damage minion ใส่แทนปีกแล้วกันเราจะใช้ UFO สู้นะครับแล้วก็กดยา buff มังกรมาเพื่อน พื้นที่สู้บอสเราไม่มีก็จริงนะครับแต่ตรงนี้น่าจะช่วยเราได้ในบางส่วน แล้วก็เรามีคาถา warp ครับก็เลยอาจจะสู้ได้เนาะไม่แน่ครับไม่แน่มันต้องลองครับของแบบนี้มันต้องลองโอเคมายังเพื่อนพร้อมแล้วเพื่อนมาเลย Hydra เมฆฝนช่วยได้ไหมเนี่ย โอเคแถวนี้ครับ แถวนี้น่าจะหลบท่าบอส MoonLord ได้บางท่า โอเคโอเคเราจะต้องมาดู damage นะครับว่าเป็นโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดอกละเป็นร้อยเลยเหรอดอกละเป็นร้อยเลยเหรอ โอเคโอเคพอได้พอได้พอได้นั่นไงโดนน้ำผึ้ง UFO หายเดี๋ยวเดี๋ยวตาลำแสงไม่โดนเพื่อนไม่โดนไม่โดนเอาละสิโอ้ damage เราใช้ได้นะครับอุ้ยแป๊บเดียวลดเป็นหมื่นเลยเหรอ อ่ะเรามาลองอย่าคิดจะจับเราอย่าโอ้โหยังจะถึงอีกเพื่อนเอ้ย มาตรงรูปนี้ก็ได้ มาสู้กันตรงรูปเพื่อนมาสู้กันตรงรูป อ่ะเลเซอร์เหรอเลเซอร์เหรอเพื่อนไม่ได้กินกันง่ายๆหรอกไอ้น้อง3 2 1โอเคปั๊มยาครับ มาสิครับ มาเลยมาเลย เลเซอร์ปะล่ะเลเซอร์ปะล่ะ แล้วหลบหลบโอ้โหหลบไม่ได้หลบไม่ได้หลบไม่ได้ warp หลบนะ warp หลบ โอเคเป็นยังไงล่ะเพื่อนเลเซอร์ไม่ได้กินหรอกเพื่อนเอ้ยโอ้โหข้างบนจะพังแล้วครับ3 2เดี๋ยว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 โอเค ยังไงดียังไงดี warp หลบดีกว่าเนอะ warp หลบดีกว่าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโดนเยอะโดนเยอะเจ็บโดนเยอะเจ็บ โอเคเรามีพยาบาลด้วยนะครับถ้าไม่ไหวก็ไปหาพยาบาลเลเซอร์มาอีกแล้วเลเซอร์มาอีกแล้ว ไม่ได้กินง่ายๆหรอกเพื่อน โอ้โหแต่ก็เจ็บเหมือนกันนะครับแต่เราทำ damage ได้ดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยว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 หาอย่าเพิ่งเราจะยังไม่ใช้พยาบาลครับเราจะสู้แบบ ลองไม่ใช้พยาบาลดูก่อนไม่ไหวจริงๆค่อยใช้ครับ โอ้โอ้เลเซอร์เลเซอร์สองอันสองอันโอ้โหตาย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 จะตายเพราะเลเซอร์นี่แหละเพื่อน มังกรทำงานดิสิเพื่อนโอ้โหอู้เหลือเกินอ่ะเนี่ยมือเนี้ยเนี่ยเพื่อนมือเนี้ยเนี่ยมาสิมาสิมา มังกรมังกรเร็ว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 จะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยโอ้โอ้ไม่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 ใช้ไม่ใช้พยาบาล มาสิครับมาสิครับ พังหรือยัง พังหรือยังขออีก20วิขอหลบขอหนีก่อนขอหนีก่อน20วิครับ20วินี้เราจะไม่คุยกันเราจะต้องการ regen เลือดด่วนเลย อย่าคิดเพื่อนอย่าคิดโอ้โหแค่คิดก็ผิดแล้วเพื่อนโดนทีเดียวก็ตายแล้วเนี่ยไม่เอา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 สิเพื่อน ใจเย็นใจเย็นโอ้น้ำผึ้งน้ำผึ้งขอน้ำผึ้งก่อนอย่าเพิ่งน้ำผึ้ง ขอสัมผัสน้ำผึ้งก่อนได้ไหม เลือดมาแล้วครับเลือดมาแล้ว โอเคเพื่อนเรามาหวดกันต่อเลย เรามาหวดกันต่อได้เลยเพื่อนมา ตรงกลางใช่ไหมหัวใจเพื่อนโอ้โหโอ้โหรัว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 ปั่นเพื่อนปั่นมังกรปั่นมังกรมังกรปั่น สู้สู้เว้ยสู้เว้ยสู้เว้ยสู้โอ้โหเลยตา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 ยมังกรโจมตีที่หัวใจสิเพื่อนหัวใจอ่ะมีไหมหัวใจอ่ะ จิตใจอ่ะทำด้วยอะไรจิตใจทำด้วยอะไรจิตใจทำด้วยอะไรไม่รู้แต่ว่า โอ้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 อย่าคิดเพื่อนอย่าคิดคาถา warp คาถา warp มันของ rare ของ rare บอกแล้วว่าคาถา warp นี่มันเทพมากมันเทพมากคาถา warp มันเทพมากไหนไหนไหน ขอดูเลือดหน่อยสิเพื่อนโอ้โหอย่างนี้น่าจะสู้ MoonLord ไหวครับ ซีรีส์ summon นี่โอ้โหไปได้ด้วยดีไปได้ด้วยดีโจมตีเพื่อนโจมตีเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยครับ ปฏิโถปฏิถังกะละมังหม้อเราจัดการ MoonLord ได้แล้วโอ้โหถือว่าดูดีครับดูดี ขอ item ก่อนขอ item หน่อยขอ item หน่อย เราจัดการ MoonLord ได้แล้วนะครับแหมถือว่าดูดี โอเค งั้นเดี๋ยวเราโอ้โหของเต็มของเต็มทิ้งเลนแป๊บมีอะไรตกอีกไหมเนี่ยดาวไม่เอาเพื่อนดาวไม่เอา ไม่อยากได้ดาวเพื่อนเดี๋ยวต้องมาผ่อนอีกไม่เอา เก็บทิ้งเก็บทิ้งโอเค เราได้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะนึกไม่ออกเลย ถุงสมบัตินะครับถุงสมบัติของ Boss Expert มาแล้วของ Boss MoonLord ครับ แต่ว่าถุงเดียวเนี่ยไม่พอนะครับ เดี๋ยวนิดนึง ถุงเดียวไม่พอครับเราต้องใช้หลายถุง แต่ว่าวิธีการเรียก MoonLord โดยที่ไม่ต้องไปจัดการ Boss เสาใหม่ก็มีนะครับเดี๋ยวเอาเก็บพวก banner ไม่ใช้เนี่ย เก็บไปเพื่อน แล้วก็อันนี้เก็บไปไว้ในกล่องยาแล้วกันเผื่อใช้นะครับเผื่อใช้โอเคควิกไป เรียบร้อย วิธีการที่เราจะเรียก MoonLord ออกมาอีกได้โดยที่ ทิ้ง ปีกเพื่อนปีก ปีกไปไหน โดยที่ไม่ต้องเรียก Boss นักเวทมานะครับให้เราใช้เจ้าตัว fragment ต่างๆนะครับขึ้นไปดิเพื่อนขึ้น ให้เราใช้ตัว fragment ต่างๆครับอย่างละ20อันเพื่อ craft ที่เรียก MoonLord นะครับถ้าสมมุติเรามี Stardust ไม่พอเนี่ยเราสามารถใช้แร่ชนิดอื่นๆ3แบบเพื่อ craft เป็น Stardust ได้ครับ ก็โอเคครับมา11อัน นี่นะครับพอเราได้อย่างละ20แล้วเนี่ย เราจะมี item ตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งจะใช้อย่างละ20ครับเราจะ craft เป็นที่เรียก MoonLord ได้ อันนี้เป็น item เรียก MoonLord นะครับถ้าเรากดใช้เนี่ยเดี๋ยว MoonLord ก็จะออกมาครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัว จัดการ MoonLord อีกสักนิดหนึ่งเยอะๆก็ได้นะครับเพราะว่าสู้ค่อนข้างง่ายเนาะ สู้ค่อนข้างสบายโอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวจัดการ MoonLord อีกหลายๆตัวนะครับเพราะว่า เจ้าตัว fragment ต่างๆเนี่ยไม่พอแล้วเดี๋ยวผมต้องทำการไปฆ่า Boss นักเวทฆ่า Boss เสาแล้วก็ฆ่า MoonLord อีก แล้วก็พยายามฆ่าให้ได้เยอะๆครับเดี๋ยวเรามาเปิดถุงกันอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวมาเจอกัน โอเคครับ มาต่อกันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นตอนเดียวที่ใช้เวลา 2 วันเลยทีเดียว เนื่องจากเมื่อวานนะครับ เราได้จัดการ Boss MoonLord ตอนอัดคลิปไป 1 ตัว หลังจากนั้นครับผมได้ทำการ ลงกิจกรรม Boss นักเวท Boss เสาแล้วก็ MoonLord จัดการ MoonLord ไปอีก 2 ตัว หลังจากนั้นไม่ไหวนะครับ ก็เลยไปนอน วันนี้ก่อนที่จะอัดคลิปเนี่ย ผมได้ทำการลงกิจกรรม Boss นักเวท Boss เสา Boss MoonLord อีกรอบนึง แล้วก็จัดการ Boss MoonLord ไป 2 ตัวครับ ก็เลยได้มาทั้งหมด 5 ถุง ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องลงกิจกรรมใหม่บ่อยๆ เพราะว่าเราต้องการเจ้าตัว fragment ตัวนี้ครับ เราจะมา craft เป็นชุดนั่นเอง โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเปิดถุงกันดีกว่า ไอเทมที่ต้องการนะครับ มีอยู่ 2 อย่างก็คือคาถา summon 2 อันเลย แต่เป็นคาถา summon แบบที่เป็น sentry หรือเปล่า น่าจะเป็น sentry ครับ โอเค เปิดมาอันแรกไม่มี อันที่ 2 ยังไม่มา อันที่ 3 ก็ยังไม่มา โอเค งานใหญ่แล้วไงล่ะ เปิด โอเคครับ มาละอันนึง งานใหญ่ไหม งานใหญ่ไหม มาไหม โอเคมา โอ้โห เยี่ยม เยี่ยมมาก ดวงดีมากๆนะครับ เราได้ชุดด้วย ใส่ชุดไปนะครับ โอ้โห เมื่อกี้ใจหายวูบแล้วอะนึกว่าจะต้องฆ่า MoonLord อีก ฆ่าไปหลายตัวแล้วนะเพื่อน จะบอกว่าตอนนี้นี่ฆ่า MoonLord จนเอียนแล้วนะครับ เอียนเลยอะหนักเลย โอเค ขายของก่อน ขายเจ้าตัวนี้ไปนะครับ มีหลายอันเลย ขาย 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 เดี๋ยว drop อยู่นู่นอันนึงด้วย แล้วก็เจ้าตัว Gravity ก็ไม่เอาขาย ขาย Anti Gravity นะครับ อ่ะ เก็บก่อน เก็บแป๊บหนึ่ง เก็บแป๊บหนึ่ง โอ้โห เยอะมากเลย เยอะมากเลย ขาย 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 ไถตังค์หน่อยเพื่อน โอเค ขายอีกครับ ขายอีกแป๊บหนึ่งนะครับ อันไหนอีก อันไหนอีก โอเค อันนี้ ด้านบนมีไอเทมอะไรอีกเนี่ย ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวขายผิดแล้วแย่เลย ด้านบนมีเจ้าตัวอันนี้อีก ขาย Gravity Ball มี 2 อัน 3 อันหนุนขายให้หมดเลย โอเคครับ ว้าไปเอา อ่ะ เยี่ยม 2 อันด้วย ขายสิครับ เงินทั้งนั้น ปะโทเอ้ย โอเคครับ งั้นเรามาเอาไอเทมที่ไม่ใช้ทิ้งไปก่อนแล้วกัน แต่อันนี้ที่แบบชอบมากอะ่ะ ชอบเป็นการส่วนตัว ถ้าเล่นซีรีส์เวทนะเดี๋ยวจะจัดเต็มให้ โอเค เก็บก่อนนะครับ อะไรที่ไม่เกี่ยวเก็บไป โอ้โห ของมัน ของมัน ของนี่เล่นแล้วมันครับ ถ้าเล่นสายระยะใกล้นี้ต้องจัด portal ไม่เอาเพื่อน ปริซึม โอเค เก็บ สายเวทไม่เอา อันนี้เป็น magic นะครับ อันนี้เป็นไอเทมของเก็บหน้ากาก MoonLord ก่อน ที่เรียก MoonLord โอเค เอาลงให้หมดเลย คงจะไม่ได้ใช้ละ คงจะใช้แต่ Stardust นะครับ อ่ะ ขึ้นไปก่อน อันนี้เป็นไอเทมเรียก summon ลูกตานะครับ เป็น summon แบบเป็นสัตว์เลี้ยง ไม่ช่วยอะไรเลย เอาออกไปก่อนนะครับ ปีกได้ปีกมาด้วย โอ้โห ได้เซตพิเศษด้วยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีครับ ถ้างั้นเรามาดูไอเทมของ MoonLord ดีกว่า ไอเทม MoonLord นะครับ ถ้าเราสวมใส่เนี่ย ก็จะเหมือนเรากินยา Gravity ครับ ถ้าเราอยากใช้ความสามารถในการ ulti Gravity เราแค่กดขึ้น ก็จะเป็นการใช้แล้วนะครับ วิธีการยกเลิกก็เอาออกนะครับ ฮะ เดี๋ยวเพื่อนลงมาก่อน กดยกเลิกไม่ได้เหรอ ต้องเอาออกเหรอ โอเคประมาณนั้นแล้วกัน ก็คงจะไม่ได้ใช้ครับ เป็นไอเทมที่ไม่ได้สำคัญเลยนะครับ เพราะว่าอยากได้ก็กินยา Gravity ก็ได้มั้ง ฟาร์มก็เยอะนะครับ โอเค เรามาดูไอเทมสำคัญกันดีกว่า ไอเทมสำคัญนะครับ หนึ่งเลยคือเจ้าคาถาตัวนี้ นี่ครับ เขียนอย่างชัดเจนว่าเป็น summon damage นะครับ เป็นคาถา summon แบบเน้นๆเลย นี่ก็เหมือนกันครับ summon damage อย่างที่เห็นเลยนะครับ เรียกพร้อมกันได้ด้วย เรียกได้กี่อันเนี่ย เรียกได้อย่างละอันนะครับ พร้อมกัน โอ้โห ถือว่าไม่ธรรมดา ถือว่าดูดี เดี๋ยวเอา summon ออกก่อน เกะกะมากเลย นี่นะครับ โอเค เราก็ทำได้ตามแผนแล้วนะครับ ต่อไปครับ เรามา craft ชุดกันดีกว่า ก่อนอื่นก็จะต้อง craft แร่ MoonLord ให้เป็นบาร์ครับ โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ100 กว่าอันเลยเหรอ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ต่อไปเราจะมา craft ชุด summon Stardust กันครับรอมานานแล้วเพื่อน อยากจะใช้มากเลยอ่ะชุดเนี้ย เปลี่ยนเซตกันดีกว่า โอเค เอาเซตนี้เก็บก่อนเนาะ ถือว่าโชคดีที่ได้มาแต่ว่า เก็บดีกว่านะครับ เก็บก่อนเพื่อน เก็บก่อนแหมดีจริงๆ เมื่อกี้นี่ใจหายวูบเลยครับ เปิดไป1ถุง2ถุง3ถุงไม่ได้สักทีเลยครับแต่หือตึงเลยอะหัวที่ร้อนเลย ใส่เซต Stardust กันครับความสามารถพิเศษนะครับ ถ้าเรากดลงเบิ้ล2ครั้งเนี่ย summon เราหายไปไหนแล้วล่ะนี่ครับ summon เราก็จะไปตรงที่เราเอามาวางแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงชุดกันละกันนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่อง เรามาพูดกันถึงซีรีส์นี้นิดหนึ่งนะครับ ปกติเนี่ยในซีรีส์ที่ผ่านๆมาเราจะจบตอนที่จัดการ Boss MoonLord ใช่ไหมครับ เพราะว่าในซีรีส์ที่ผ่านๆมาเนี่ยเป้าหมายเราคือจัดการ Boss ทุกตัวครับ แต่ว่าซีรีส์นี้นะครับเป้าหมายของเราคือการสะสมไอเทม summon ให้ครบทุกชนิด เพื่อมาเก็บไว้ในห้องนี้ หลังจากนั้นถึงจะจบซีรีส์ครับ แล้วก็ในซีรีส์ที่ผ่านๆมานะครับมีข้อเสียตรงที่ว่าหลังจากเราจัดการ Boss MoonLord เสร็จแล้วเนี่ยเราได้ไอเทมมาแต่เราไม่ได้ใช้ครับ เพราะว่าเราจัดการ Boss ครบหมดแล้ว ก็เลยไม่มีอะไรจะให้ทำนะครับ ในซีรีส์นี้เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจว่า จัดการ Boss MoonLord ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้ใช้ไอเทม Boss MoonLord นะครับเพื่อที่จะมาไล่เก็บไอเทม summon อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจากที่ดูใน fan art ที่เพื่อนๆส่งมานะครับส่วนใหญ่จะเป็นเซต Stardust ก็ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะใช้เซต Stardust ผจญภัยไล่เก็บไอเทมไม่ครบน่าจะดีกว่านะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับซีรีส์นี้จะยังไม่จบจนกว่าจะเก็บไอเทมได้ครบทุกชิ้นของ summon นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงเนื่องจากเดี๋ยวผมจะ ไปทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเพื่อให้เพื่อนๆมาร่วมกันโหวตนะครับว่าอยากดูซีรีส์อะไรเป็นซีรีส์ต่อไปอยากจะดูเกมอะไรหรือว่าสนใจอะไรบ้างนะครับมีอะไรที่น่าสนใจโอเคงั้นก็เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดค่อยมาพูดกันในคลิปหน้าครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเก็บเซตกันก่อน โอ้โอ้โอ้หล่นหล่นหล่นมานี่เพื่อนเก็บเซตคนป่าก่อนนะครับ ปะโทคลิกขวาทำไมเนี่ยกดมั่วไปหมดแล้ว ใส่เข้าไป แล้วก็คธา UFO ด้วย ไม่ใช่สิเพื่อนอันนี้ต้องคลิกขวาเอาออก โอเคครับก็ งั้น part นี้เอาไว้เท่านี้กันก่อนดีกว่านะครับอาจจะสั้นนิดนึง part นี้ก็อาจจะไม่ถึง30นาทีนะครับ โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมจนจบแล้วก็วาด fan art เข้ามา เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ